สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะสำหรับลูกค้าที่ตามมานะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ตามมาทุกวันเลยเย็นๆนะครับ หลังเลิกงาน เดี๋ยวผมขอ3 นาทีแรกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่า ดูอัลบั้มยังไงสั่งของยังไงนะครับ สวัสดีครับวันก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ 70 แจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ Line นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็ไม่ใช่กดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ @kron นะครับ KRON นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลย แอดนะครับ มีแอดด้วยนะ KRON นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ จะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลอง 1นะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะ อย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู โทษที Shopee มาละนะครับ ลูกค้า ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะปุ๊บ เหมือนกัน ผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่นแวนเวิร์นะครับ วิทยาให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook IG นะครับ แผนที่ตรงนี้ เอ้ย อัลบั้มกดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ Line นะครับ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามันหาไม่เจอมันเยอะ มันมีเป็นพันมันมีเป็นพันๆนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาว 70 นะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวกรันสตาร์ มูฟ อะไรพวกนี้นะ CX คลาสสิก แจ็ค แล้วก็แวน3อัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้ หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ สมมุติว่า เอาไทำลายปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะขอรูปเพิ่ม จะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับ เลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ
แล้วก็กดตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บ มันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหม ถ้าไม่มีคือหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาต่อนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหมวกบังเกอร์ นะครับ ก็กันแดดได้เลยนะครับ ตัวนี้จริงๆเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ มันจะมาสีดำกับสีขาวนะครับ พอดีว่าผมทำคลิปเอาไว้แล้ว ผมไม่ได้เอาสีขาวมา ก็เลยทำกระดำกับกลมนะครับ สีใหม่จะเป็นสีกลม สีดำมาซ้ำสองนะครับ น่าจะ ปีที่แล้วอ่ะนะครับ ประมาณที่แบบว่าลูกค้าเรียกร้องมั้ง ก็เลยทำมานะครับ เดี๋ยวนะ ก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงโลโก้นะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะ ตรงนี้จะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูระบายนะครับ สองข้าง เหล็กเลยนะครับ เหล็กสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ทำเก่านะครับ ตรงนี้ปีกหนาเลยนะครับ <coughs> แล้วก็มีโลโก้ Converse เล็กๆข้างๆนี้นะครับ เป็นป้ายห้อยขึ้นมาเป็น Converse นะ ตัวนี้ข้างในนะครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้ธรรมดานะครับ ก็จะมีซับ ตัวนี้ อันนี้คือเรียกซับนะครับ คือซับให้นะครับ ซับ คือพวกซับเหงื่ออะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ เพราะตรงนี้จะโดนหัวเราก่อนแล้วนะครับ ตรงนี้ซับ ก็เวลาซักก็เอาแปรงซักตรงนี้นะครับ ข้างในโล่งๆไม่มีอะไรครับ สีกรมมาใหม่นะครับ สีกรมมาใหม่นะครับ สวยเลยนะครับ สีกรมอ่ะ ผมว่าสีมันสว่างดีนะ ก็เหมือนกันนะครับ โลโก้เหล็กเหมือนกัน โลโก้เหล็ก ข้างบนก็เรียบๆนะครับ มีป้ายโลโก้ Converse เหมือนกับสีดำเมื่อกี้นี้นะครับ ป้ายนะครับ สีกรมนะครับ ข้างในก็ปกติไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีตัวนี้ทับเหงื่อไว้ให้ นะครับ ล้อมรอบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับ คือจริงๆมันไม่มีไซส์หรอก มันเป็น free size นะครับ เดี๋ยวผมวัดให้นะครับ มันวัดตรงไหนวะ10 นิ้วนะครับ ประมาณ10 นิ้ว10 นิ้วนะครับ คือเส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้วนะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับ10 นิ้วข้างในนะ ไม่ใช่ข้างนอกนะ ข้างในนะครับ ข้างในนะครับ10 นิ้วนะครับ ก็ลองดูลูกค้าไอ้แนวพวกนี้ขายดีนะ ผมก็แปลกทำไมขายดีนะครับ มีสีขาวขาวก็มีนะ ขาวยังมีอยู่นะ มีดำ มีขาว มีกลมนะครับ3 สีนะครับ ก็ยังเหลือของอยู่นะครับ ยังไงก็ ทักมาได้เลยนะครับ ไม่รู้จะผลิตอีกหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้มันอยู่ดีก็ผลิตอีกนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่ามันเป็นรหัสเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็เป็นผ้าเดียวกันหรือกับตัวที่แล้วหรือเปล่านะครับ เพราะส่วนมากก็จะเปลี่ยนผ้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมเปิดมานานแล้วนะครับ ผมไม่ขายของปลอมนะครับ ทำคลิป YouTube ขึ้นมาก็เพื่อให้ลูกค้าได้ ดูสินค้าจริงๆ หมุนรอบด้าน ดูวัสดุอะไรพวกนี้ไปนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าไนล่อนนะ เอ้ย ไม่ใช่นะ มันจะเหมือนแคนวาสปกติแต่คือบางๆกว่านะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ไว้ให้ว่าเป็นผ้าอะไรนะครับ อ่ะ ก็ลองดูลูกค้า สองสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นั่นก่อนนะครับ สวัสดีครับ